นี่ ตัวเหม็นโชยมาเชียวนะ ไม่ได้พิการนี่ โน่นไปขึ้นบันไดโน่นไป
ครับครับได้ครับพรุ่งนี้10 โมงนะครับ ขอโทษครับ
นี่เดินทำไมไม่ดูฮะไม่มีตาหรือไง แล้วไงให้เบอร์ผิดแล้วยังไงเป็นแค่คนส่งอาหารน่ะมีหน้าที่อะไรก็ทำไปสิ ฉันเป็นคนสั่งฉันก็คือเจ้านายของแก แกไม่เคยได้ยินเหรอว่าลูกค้าคือพระเจ้าเพราะฉะนั้นแกไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น แกมีหน้าที่ฟังฉันอย่างเดียว และฉันน่ะจะคอมเพลนแก ออกมาทำงานน่ะหัดมีความอดทนหน่อยดีวะ พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรือไงฮะ นี่ ตัวเหม็นโชยมาเชียวนะ ไปขึ้นบันไดนู่นไป
แต่ผมต้องไปส่งชั้น27เลยนะครับ
ชั้น27แล้วไง ไม่ได้พิการนี่ โน่นไปขึ้นบันไดโน่นไป เหม็นจริง ไปเองก็ได้ ค่ะ แล้วแก๊ปนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย รอตั้งนานไม่มาสักที น่าเบื่อจริง
พี่ที่คุยโทรศัพท์กับผมเมื่อกี้หรือเปล่าครับ
นี่แกเองเหรอ รำคาญให้รอตั้งนานรู้ไหมว่ามันเสียเวลาฮะ คอยดูนะฉันจะคอมเพลนแกแกโดนไล่ออก
อย่าคอมเพลนผมเลยนะครับพี่ นะครับ
นี่คุณใหญ่มาจากไหนอ่ะ เขาก็คนทำมาหากินเหมือนกัน คุณต้องรังแกเขาขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ แล้วคุณน่ะเป็นใคร มาแสเรื่องชาวบ้านเขาทำไมฮะ อ๋อ อย่าบอกนะว่าอยากเป็นฮีโร่ มาช่วยแก๊ปตัวเหม็นเนี่ย
แก๊ปตัวเหม็นเหรอ ถ้างั้นคุณว่าอย่าสั่งอาหารกินสิ คนส่งของ เขาก็ทำอาชีพของเขา ทำงานด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเขาเอง ไม่ได้งอมืองอเท้าขอเงินใคร คนจะสูงหรือจะต่ำ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เขาทำ คนที่อดทนตั้งใจทำมาหากิน ควรได้รับการเคารพและนับถือ คนที่ตัดสินและเหยียบย่ำคนอื่น นั่นแหละคือคนที่น่าสมเพช
ที่คุณจะพูดแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ อย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับมัน เพราะว่างานที่ฉันทำอ่ะ มันต้องใช้สมอง มันเทียบกันไม่ได้หรอก
คุณฟังนะ ทุกอาชีพ ต้องทุ่มเททั้งสมองและแรงกายเท่าๆกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ พยาบาล เด็กเสิร์ฟ หรือพ่อค้าแม่ค้า ก็ต้องทำเหมือนกันทั้งนั้น คุณมีสิทธิ์อะไร ไปดูถูกคุณค่าอาชีพของคนอื่นเขา ถ้าคุณเป็นคนดีไม่ได้ ก็อย่าทำตัวให้เป็นขยะ "สังคม" สู้ๆนะ